วันนี้พยาบาลสาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับ มาคอยต้อนรับ บรรดาแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้ทราบว่าในวันนี้ในงานวันมหิดลของโรงพยาบาลนครพนมมีอะไรบ้างนะฮะ ผมขออนุญาตเรียนถามคุณ
ครับผม นายประกาศแสงใสครับ เป็น
ตำแหน่ง
ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านตรวจสอบภายใน ครับก็วันนี้ก็เป็นวัน พระราชบิดา หรือวันพระราชสมภพ วันสวรรคตนะครับของสมเด็จพระราชบิดาสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งวงการแพทย์แผนปัจจุบัน นะครับซึ่งวันนี้ทางโรงพยาบาลนครพนม ได้ทำกิจกรรมวางพวงมาลา เพื่อระลึกถึงพระคุณของท่าน เป็นวันมหิดล 24 กันยา หลังจากเสร็จจากวางพวงมาลาซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็ยังมี การมอบรางวัลแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ดีเด่น แล้วก็มอบโล่เกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณที่ได้ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงพยาบาลนครพนมนะครับนอกจากนั้น ยังมีผ้าป่าสามัคคีซึ่งจัดทำเป็นประจำทุกปีซึ่งวันนี้พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีเจ้าคณะจังหวัดนครพนม จากวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทำผ้าป่าเพื่อนำ เงินหรือจตุปัจจัยทั้งหมดไปซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับที่จำเป็นที่ยังขาดแคลนสำหรับบริการผู้ป่วย ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลนครพนมแล้วก็ ซื้อเครื่องมือแพทย์ให้พอเพียงกับจำนวนแพทย์ที่ ได้รับการ ที่มาเพิ่มนะฮะเพราะว่าจะเป็นวิทยาการใหม่ๆต้องจำเป็นต้องใช้เครื่องมือแพทย์เยอะนะครับ
ครับผมครับนี่คือทั้งหมดในงานนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศกันว่ามีพิธีพระวางพวงมาลาอย่างไงแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ในพระบาทสมเด็จพระจุลเรือเยอรมันเป็นเวลาถึง3 ปี แต่ด้วยนะคะทรงพระประชวรแล้วก็ทรงมีพระปรีชาญาณอย่างการไกลค่ะว่าความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติและก็ความทรงอุทิศทั้งพระวรกายพระปรีชาสามารถ
อ๋อนี่คือข้าราชการ
และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ค่ะเข้าช่วยเหลือเพื่อวางรากฐาน
ดีเด่นทั้งหมดที่จะรอรับ เกียรติบัตรในวันนี้ใช่ไหมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็มีท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานมากมายอย่างกูรูผู้รู้ท่านนี้ท่านอาจารย์นิวัฒน์ โรจนพงศ์ควงคู่อาจารย์อาภรณ์โรจนพงศ์ครับ มาร้องเพลงที่โรงพยาบาลเป็นประจำเลย
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับนายอดิศักดิ์เทพอาจนะครับประมาณ 8 นาฬิกา
อ๋อวันนี้มีเกียรติบัตรให้ด้วยนะฮะครับผม
เสร็จสิ้นพิธีวางพวงมาลา
แสดงความยินดีด้วยนะครับครับในขณะนี้ครับประธานในพิธีคือทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจครับ
วิเจ้าบริการ
ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับ
ดีเด่นประจำปี 2557 สืบทอดพระบาทสามัคคีครับ ก็จะเป็นการวางพวงมาลานะครับ ลำดับ โรงพยาบาลนครพนมนะครับ ท่านนายแพทย์สมคิดสุริยเลิศครับ
ครับนี่ก็จะเป็น กลุ่มของข้าราชการในโรงพยาบาลนครพนมนะวางพวงมาลาโดยทางท่านนายแพทย์ สมคิดสุริยเลิศครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับ
นายแพทย์ธีระอารี
สัญญาจีระออนค่ะ
ครับต่อไปจะเป็นพวงมาลาจากศาลจังหวัดนครพนมครับซึ่งนำโดยทางท่าน
และหน่วยงานต่อไปนะคะ
สัญญาจิระอ่อนท่านผู้รักษาผู้ศาลจังหวัดนครพนมครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายชุมพลบรรเทาทุกข์นะคะ โดยคุณวริศนันท์เสือทองค่ะ ป้องกันจังหวัดนครพนมนะคะ นายวริศนันท์เสือทองค่ะ
และตำรวจนะครับ สักครู่หนึ่งก็จะเป็น
ครับหลังจากที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ประกอบพิธีวางพวงมาลาแล้ว
ของสมเด็จพระบรมราธิเบศร อดุลเดชบรมพระบรมราชชนก
หลังจากนั้นท่านได้กล่าวสดุดี
ได้เวียนมาบรรจบ
ในเนื่องในโอกาสวันมหิดลนะครับ
ครบอีกวาระหนึ่งในวันที่
ท่ามกลาง
24 กันยายน
บรรดา หัวหน้าส่วนราชการและบรรดาพี่น้องประชาชนที่มา
ซึ่งเป็นวันมหิดล
ร่วมในการประกอบพิธีในวันนี้อย่างมากมายครับ
ข้าพระพุทธเจ้า กระทำพิธีถวายราชสักการะและถวายพระราชสดุดีต่อพระองค์ผู้เป็นพระบิดาแห่งการแพทย์ไทย สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลเดชวิกรมพระบรมราชชนก มีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชวิกรม ทรงเป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2434 เมื่อพระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา ได้ทรงศึกษาวิชาการทหารเรือ ต่อมาได้รับการทูลเชิญให้ทรงช่วยเหลือปรับปรุงโรงเรียนแพทย์ในโรงพยาบาลศิริราช อีกทั้งสถานการณ์ของบ้านเมือง กำลังต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์เป็นอย่างมาก จึงทรงตัดสินพระทัยเดินทางไปศึกษาต่อในวิชาการแพทย์ณประเทศสหรัฐอเมริกา และได้ทรงศึกษาวิชาสุขวิทยาและสาธารณสุขด้วย เสด็จกลับมาประทับอยู่ในพระนครเป็นระยะเวลาหนึ่ง ได้เสด็จไปทรงปฏิบัติงานค้นคว้าห้องทดลองวิทยาศาสตร์ และเสด็จออกไปสำรวจการสุขาภิบาลต่างๆได้ทรงปรับปรุงช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุข
ครับท่านผู้ชมครับ นอกจากจะมีพิธี
ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นมาประการ
วางพวงมาลาในวันนี้เพื่อถวายสักการะแล้วนะฮะ
ในปลายปีพุทธศักราช 2469 จึงเสด็จไปทรงปฏิบัติงานเกี่ยวกับการแพทย์
จบจากนี้นะครับก็จะเป็นพิธี ผ้าป่าของโรงพยาบาลนครพนมเพื่อที่จะ
และทรงเห็นว่าการแพทย์ของประเทศ
หาเงินสมทบทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์
ยังมีหนทางที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปอีก
ให้กับโรงพยาบาลเนื่องจากในปัจจุบันนี้ครับทาง โรงพยาบาลของเรานั้นมีแพทย์มาเพิ่ม
ทรงได้ให้ความสำคัญ ด้านการค้นคว้าคุณธรรมแพทย์
มากขึ้นนะแต่ว่ายังขาดเครื่องมือในการที่จะ
เพื่อหาสมมติฐานของโรค
มาทำการรักษาพยาบาลให้กับบรรดาพี่น้องชาวนครพนมครับเพราะฉะนั้น
และให้ค้นคว้าศึกษาโรคที่มีอยู่ในประเทศไทยก่อน
ในวันนี้ก็จะมีบรรดาพี่น้องท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับได้มาร่วม
เพราะทรงเชื่อว่าการค้นคว้าจะอำนวยประโยชน์อย่างยิ่ง
ในการที่จะประกอบพิธี
กับทั้งจะเป็นตัวอย่างอันดีแก่ผู้ศึกษาวิชาการในภาคหน้า
ในส่วนของการ ทำบุญผ้าป่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับแต่ว่า
ทั้งนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้แพทย์ที่สำเร็จใหม่
ก่อนที่จะถึงพิธีนั้นก็จะมีพิธีมอบเกียรติบัตรสำหรับข้าราชการ
ได้เห็นคุณค่าของการศึกษา
พยาบาลแพทย์หมอที่ปฏิบัติงานได้ดีเด่นในรอบปีครับ
จึงได้ทรงพระราชทานทุน ให้แก่แพทย์ที่สำเร็จใหม่
ถวายความเคารพ สมเด็จพระมหา กิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนก ทั้งหมด ประหยัด
ครับ ได้ นะครับ
ก็ขอเชิญทุกท่าน
ครับแล้วก็ ขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอยู่ร่วมกิจกรรมต่อไปนะครับที่ จะ
ได้มาร่วมรำลึกถึงนะคะสมเด็จพระมหิดลของไทยค่ะ ที่จะดูแลประชาชนชาวจังหวัดนครพนมนะคะ
ครับในวันนี้แขกเหรื่อเยอะจริงๆครับ ท่านคณบดีเยาวลักษณ์โพธิดารานะจาก วิทยาลัยพยาบาลนี่ก็พาค
ครับ
ณาจารย์แพทย์หมอจาก
ในลำดับต่อไปนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับ
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีมาร่วมงานด้วยนะฮะ
การมอบเกียรติบัตรนะครับแก่ผู้
ยกเวทีตรงนี้ลงไปด้านล่างเลยดีไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
บัตรนะครับมอบโล่นี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนม
ครับในขณะนี้ครับจะเป็นพิธีมอบ เกียรติบัตร สำหรับผู้ที่ทำคุณประโยชน์แล้วก็เป็นข้าราชการดีเด่นในโรงพยาบาลนครพนมของเรานะครับ สำหรับนายแพทย์ดีเด่นก็จะเป็นนายแพทย์สมชายเชื้อนานนท์ข้าราชการที่ดีเด่นนะครับก็จะมีนางบุญร่วมปริปุณะรู้สึกว่าจะได้เป็นประจำทุกปีแล้วนะ ท่านคุณนายราศีปฏิพัฒน์นะครับ รับมอบเกียรติบัตรจากโรงพยาบาลของเราในฐานะเป็นผู้สนับสนุน ในกิจการของโรงพยาบาลนครพนมวันนี้ควงลูกชายมาเลยครับ
ครับ
จริยธรรมนะคะแล้วก็ท่านบริจาค
อบจครับ
และเงินเพื่อสนับสนุนการกุศลของโรงพยาบาลนครพนมค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับ
มันดีต่อผู้ป่วยค่ะ เป็นจิตอาสาคาราโอเกะบำบัดด้วยเสียงเพลงเช่นกันค่ะ
ครับต่อไป
ร่วมกิจกรรมเป็นภาคีเครือข่ายสนับสนุนให้โรงพยาบาลได้รับการสาขากุมารเวชกรรมนะคะ
ครับสำหรับนายแพทย์ดีเด่นปีนี้ของโรงพยาบาลนครพนมคือทางท่านนายแพทย์สมชาย
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนครพนม
เชื้อนานนท์นะฮะซึ่งถือว่ารับงานหนักงานเบาของโรงพยาบาลมาตลอดทั้งปีนะฮะ
ผลงานเด่นที่ผ่านมา ท่านได้เป็นแกนหลักในการพัฒนาคุณภาพจนโรงพยาบาลนครพนมได้รับการรับรองกระบวนการคุณภาพโรงพยาบาลและเทแคร์ระดับเขตให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
ก็รับโล่จากผู้ว่าการจังหวัดนครพนมไปครับ คุณหมอบุญร่วมก็เป็นอีกท่านหนึ่งครับที่ได้รับรางวัลเป็นประจำเกือบทุกปีนะเป็น
และมีส่วนร่วมพัฒนาศูนย์ดูแลต่อเนื่องโรงพยาบาลนครพนม จนเป็นต้นแบบในการศึกษาดูงานจากหน่วยงานอื่นค่ะ
นางพยาบาลที่มี รอยยิ้มตลอดเวลาสำหรับคนไข้และแขกทั่วไปครับ ท่านผู้มีเกียรติก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของโรงพยาบาลนครพนมครับที่ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะฮะ
ครับลำดับต่อไปครับนายสมโภชสุวรรณสารครับ
เกจิอาจารย์จากวัดป่าโนนแพงที่ท่านได้เมตตามาร่วมในงาน
เดิมอาชีพเป็นการบริหารทั่วไปนะคะแต่การปรับเปลี่ยนทิศทางด้านสุขภาพใหม่และมีความตั้งใจปฏิบัติงานตามหน้าที่
จัดหาทุนในการสร้างโรงพยาบาลนครพนมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับขอเชิญ ทุกท่านที่รับรางวัลในวันให้กำลังใจให้
ครับที่เห็นในเวลานี้ก็คือผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรแล้วก็
บุคลากรโรงพยาบาลนครพนมได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับเพื่อให้บริการ
โล่เกียรติยศทั้งที่ผู้ที่มีอุปการะคุณต่อโรงพยาบาลนครพนมแล้วก็
ที่มีประสิทธิภาพและคุณภาพของโรงพยาบาลแก่ประชาชนนะครับทางโรงเรียนต่อไป
ผู้ที่เป็นข้าราชการดีเด่นและพนักงานดีเด่นของโรงพยาบาลนครพนมประจำปี 2557 นะครับ
ครับหลังจากกิจกรรม ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับน้องที่ได้รับรางวัลของกลุ่มการพยาบาล
ครับ สวัสดีครับ
ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกัน
ผมนายแพทย์สมคิดสุริยเลิศนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนมนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 24 กันยายน 2557 เป็นอีก
ครับต่อไปเรียนเชิญ ครับ เดี๋ยวในลำดับต่อไปนะครับ
วันหนึ่งนะครับที่ทางโรงพยาบาลได้จัด
มีแจ้งเข้ามานิดนึงนะครับคณะจิตอาสาคาราโอเกะนะครับของ
วัน มหิดล ขึ้นนะครับ
ที่มาทุกรายการนะครับของโรงพยาบาลนครพนมนะครับ
ซึ่งก็ ทำให้ โรงพยาบาลนี้
และคณะนะครับคณะจิตอาสานะครับ
มีการ พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาเรื่อยๆนะครับ
ชมรมที่ประกาศด้วยนะครับจะมอบนะครับบริจาคโรงพยาบาล
แล้ว ทางโรงพยาบาลก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับนอกจาก
มหิดลนี้นะครับจำนวน 5,000 บาท
มีการถวายราชสักการะจากหน่วยงานราชการต่างๆนะครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
คุณสิริกรนิมังกรนะครับอาจารย์นิวัฒน์อาจารย์อวยพรครับ นะครับ
นายอดิศักดิ์เทพอาจมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ยังมี
เดี๋ยวสักครู่ให้ท่านผู้จัดการเป็นผู้รับมอบนะครับเป็นผู้รับมอบเงินบริจาคนะครับจาก
พิธีการมอบ โล่รางวัล
ชมรมจิตอาสาคาราโอเกะของ
ต่างๆให้ผู้มีอุปการะคุณ
โรงพยาบาล นครพนมนะครับ จำนวน 5,000 บาทนะครับ
ที่ ร่วมบริจาค
แล้วเดี๋ยวท่าน
ในเรื่องใน
ให้สัมภาษณ์นิดนึงนะครับรอสักครู่
กิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาล จำนวนหลายท่านนะครับแล้วก็ อีกประการหนึ่งก็เป็นการมอบโล่รางวัลแก่ แพทย์พยาบาลทันตแพทย์เจ้าหน้าที่ ดีเด่น ของโรงพยาบาล
ขอเรียนเชิญนะครับถ่ายภาพ
นะครับแล้วก็ในเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอเมืองนครพนมในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ หลังจากนั้นก็จะมีการ จะทำผ้าป่าทอดผ้าป่าเพื่อ จะซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ช่วยเหลือ ประชาชนผู้ยากไร้ด้วยนะครับในระหว่าง 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ก็สำหรับโรงพยาบาล ก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะในปัจจุบันก็สามารถที่จะให้บริการ ได้ในระดับสูงในหลายๆด้านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มี อุปการะคุณแก่โรงพยาบาลนครพนมแห่งนี้นะครับ